จากแนวโน้มปริมาณการใช้พลังงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมกับการเข้าเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทำให้กระทรวงพลังงานเองนั้นเตรียมหาแหล่งพลังงานเพิ่มค่ะล่าสุดมีแนวคิดที่จะสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากมีพื้นที่ทางการเกษตรที่สำคัญที่สุดติดตามเรื่องนี้กับคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
ปัจจุบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง ทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นมีอัตราการเฉลี่ยการใช้ไฟฟ้าสูงถึงร้อยละเจ็ด ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดห้า แม้จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เองจากโรงไฟฟ้าน้ำพองหนึ่งและสอง แต่ยังคงไม่เพียงพอ ต้องพึ่งพาพลังงานจากประเทศเพื่อนบ้าน โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมน้ำพองหนึ่งและสองมีกำลังการผลิตสูงถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น กิโลวัตต์ ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถใช้เชื้อเพลิงได้ทั้งน้ำมันดีเซลและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงไฟฟ้าน้ำพองหนึ่งและสองตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร และห่างจากแหล่งก๊าซธรรมชาติหลุมน้ำพองเพียง สาม กิโลเมตร แต่ขณะนี้โรงไฟฟ้าน้ำพองหยุดซ่อมบำรุง และมีกำลังการผลิตไฟฟ้าลดลง เหลือเพียงร้อยละ สามสิบ จากเดิมที่ผลิตได้ เจ็ดร้อยสิบ เมกะวัตต์ เนื่องจากมีอายุการใช้งานเกือบ ยี่สิบ ปี ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตลดลง และไม่คุ้มค่ากับการผลิต โดยกระทรวงพลังงานมีแผนจะปลดโรงไฟฟ้าน้ำพองออกจากระบบภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เร็วกว่ากำหนดเดิมที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากหากนำก๊าซจากแหล่งสินภูห้อมไปทำประโยชน์ในด้านอื่นจะดีกว่า เช่น นำมาผลิตเป็นก๊าซสำหรับรถยนต์ เอ็น จี วี ซึ่งจะช่วยกระจายการใช้ เอ็น จี วี ในภาคขนส่งให้มีปริมาณที่เพียงพอและครอบคลุมมากขึ้น หรือผลิตป้อนให้กับภาคอุตสาหกรรม ส่วนที่เกรงว่าหากปลดโรงไฟฟ้าน้ำพองออกจากระบบแล้ว จะทำให้ไฟฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบนั้น กระทรวงพลังงานยืนยันว่าปริมาณไฟฟ้ามีเพียงพอกับความต้องการใช้ เพราะปัจจุบันซื้อไฟฟ้าจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อีกทั้งมีราคาต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการใช้ก๊าซผลิตไฟฟ้า
ภาคอีสานมีการเติบโตในการใช้พลังงานเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วอาจจะสูงกว่า ภาคเฉลี่ยของประเทศ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอนุรักษ์พลังงาน ที่จะดำเนินการในว่าภาคอุตสาหกรรมหรือครัวเรือนก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทางภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสวงหาแหล่งพลังงานโดยคำนึงถึงมาตรฐานสิ่งแวดล้อมตามกฎหมาย ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง พยายามนะครับมิฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศในราคาที่แพงขึ้น แล้วก็จะส่งผลกระทบสู่ต้นทุนพลังงานของประชาชนและก็ธุรกิจ
พร้อมกันนี้กระทรวงพลังงานได้มองหาแหล่งพลังงานทดแทนชนิดอื่นเข้ามาเสริม และจากการสำรวจพื้นที่พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เหมาะสำหรับการสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล เพราะมีเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรปริมาณมาก หากพัฒนาแล้วเสร็จจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงด้านพลังงานในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ในอนาคต สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ไปดูสถานการณ์ใน